ชี้ชัดดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2568 รอบนี้เป็นของคิวลัคนาราศีธนู เรียนรู้ดวงดาวเข้าใจชีวิตหมากรุกยังต้องคิดหมากชีวิตไม่คิดได้อย่างไร ก่อนจะรับฟังคำทำนายฝากกดติดตาม แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปให้คนที่คุณรักกันเยอะๆนะคะ การงาน ดาวเจ้าเรือนการงานอยู่ในจุดที่เป็น เดินหน้าตั้งแต่เดือน วันที่ 20 กุมภาพันธ์เนี่ย งานเดินหน้า จะมีครอบครัวสนับสนุนส่งเสริม คุณจะได้มีโอกาสถ้าใครคิดจะโยกย้ายจะมีโอกาสโยกย้ายสำเร็จในเรื่องของงาน ถ้าใครตกงานก็จะมีเกณฑ์ได้งานเพราะดาวประจำตัว โคจรไปเป็นอริตนุอริไม่ได้แปลว่าเสียตนุอริแต่ได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคและจะเดินหน้าในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ส่งผลให้ งาน เจริญรุ่งเรืองขึ้นงานขยับขึ้นมีข่าวดีในเรื่องงานใครตกงานจะได้งานใครที่มีงานทำอยู่แล้วก็จะมีงานจ็อบเข้ามาเรื่อยๆมากขึ้นนะคะแต่จุดจังหวะที่จะเป็นจุดที่ดีของคุณอีกจุดจังหวะหนึ่งก็คือเดี๋ยวรออีกจังหวะหนึ่งคือ 13 พฤษภาคมดาวประจำตัว โคจรเล็งดวงชะตา ในจังหวะนั้นจะมีจังหวะที่มีข่าวดีซึ่งจะอัปเดตต่อไปในเดือนต่อๆไปนะคะ ในเรื่องของการเงิน ดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์เป็นกระดุมพระสัจชะเนี่ยหมายความว่าการเงิน ต้องระมัดระวังในเรื่องของการอย่าไปให้ใครยืมเงินคุณจะไม่ได้คืน นะคะ และ เจอปัญหาในเรื่องของ ลูกหนี้เนี่ยเบี้ยวหนี้แต่ขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าคุณรอเรื่องของ การเงินเงินก้อนเงินเก่าๆ คุณจะได้เงินก้อนเพราะทำไมถึงพูดอย่างนั้นเพราะพระเสาร์ดาวพระเสาร์อยู่ในเรือนสัชชะซึ่งเป็นเรือนคู่มิตรใหญ่ พิควนะโชคใหญ่แห่งชนสาพระราหูจรต้องพระเสาราสุริยาต้องคูเป็นคู่คง จะมีโชคใหญ่ดังประสงค์ใน ปีนั้นเอ่ยเพราะนั้นในเดือนกุมภาพันธ์จุดจังหวะที่คุณจะมีเงินก้อนเข้ามา ก็คือตั้งแต่ 14 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปจะมีการเงินคล่องขึ้นหลังจากที่ราวๆปีที่แล้วปี 2567 เป็นช่วงที่คุณค่อนข้างเหนื่อยมากเป็นจังหวะที่ไม่ค่อยดีของคุณเท่าไหร่เพราะฉะนั้นการเงินจะขยับเขยื้อนมากขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะขออภัย ในเรื่องของความรัก ดาวเจ้าเรือนความรัก ส่งผลอย่างไรดาวเจ้าเรือนความรักคือดาวพระศุกร์ดูอีกมุมหนึ่งและดาวเจ้าเรือนปัตตนิ สัจชะคู่ครองคนรักอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณเพราะคู่ครองคนรักมุ่ง เข้าสังคมมุ่งเกี่ยวกับเรื่องของงานอย่างหนักเพราะฉะนั้นหาโอกาส ไปรับไปส่งหาโอกาสเติมความหวานให้กันในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะเพราะฉะนั้น แต่จุดจังหวะหนึ่งนะคะถ้าคนโสด ก็จะมีเกณฑ์มีคนที่มีคู่แล้วมาคบนะเพราะฉะนั้นคุณตรวจสอบไปดีนะคะก่อนที่จะลงหลักปักฐานกับใครส่วนคนที่มีคู่แล้วนะก็ระวังจะคนที่รักนะจะแบบเหงา มีคนมา ปิ๊งปิ๊งใส่แฟนคุณเพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่คุณจะต้องเติมความหวานให้คนที่คุณรักเยอะๆเลยนะคะ